แจ้งข่าวดีรวมแผนการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวด 1 ถึงงวดที่ 7 นะคะ จังหวัดอำเภอสาขามาแล้วค่ะ และที่สำคัญค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวฟังเลย 12 ธันวาคมนี้มีจังหวัดอะไรบ้าง มีแผนการจ่ายธกส.สาขาอะไรบ้าง รับเงินตุ้มๆเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ เตรียมรับการโอนเงินค่ะคุณผู้ชม 110 สาขา 12 จังหวัดนะคะ โอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแบบตุ้มๆเลยค่ะคุณผู้ชม พรุ่งนี้มีธกส.สาขาอะไรบ้างติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้โอนเงินต่อเนื่องค่ะ 12 ธันวาคม 2564 Esan Zap รวบรวมตารางการจ่ายเงินวันที่ 12 ธันวาคม 12 จังหวัด 110 กว่าสาขานะคะ มาฝากคุณผู้ชมในการรับเงินพรุ่งนี้มีสาขาอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ 12 ธันวาคมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวยังคงโอนต่อเนื่องร้อยเอ็ดนะคะ มีเมืองใหม่สุวรรณภูมิ สาขาร้อยเอ็ด สมเด็จกุสุมาน สุวรรณภูมิ และก็เสลภูมิมีการโอนเงินพรุ่งนี้ค่ะ ตามมาด้วยที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ทั้งหมด 39,110 รายค่ะธกส.สาขาบรบือธกส.สาขาบ้านเขื่อน สาขาพยัคฆภูมิพิสัย สาขาแพง และก็สาขามหาสารคามค่ะ และก็มีบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชมธกส.สาขานาโพ นนดินแดง บ้านกรวด บ้านด่าน และก็บ้านใหม่ชัยพจน์ค่ะคุณผู้ชม และจังหวัดสุรินทร์นะคะธกส.สาขาระแงงศรีขอรภูมิค่ะ รัตนวาปี ลำดวนนะคะศรีนรงค์ค่ะศรีขอรภูมิ แล้วก็ธกส.สาขาสนมนะคะคุณผู้ชม ตามมาด้วยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะธกส.บ้านแฮด สาขาบ้านเปลือน้อย สาขาพระยืน สาขาภูเวียง สาขามันจาคีรี สาขาเมืองพล แล้วก็สาขาแวงน้อยค่ะ อุดรธานีค่ะ 12 ธันวาคม 2564 มีธกส.สาขาโนนหวาย สาขาบ้านดุง สาขาบ้านผือ สาขาบิ๊กซีนาดีนะคะ สาขาหนองแสน แล้วก็สาขาหนองหานค่ะ ตามมาด้วยที่จังหวัดกาฬสินธุ์พรุ่งนี้ 12 ธันวาคมโอนต่อนะคะธกส.สาขานาคู สาขานามน สาขาสมเด็จ สาขายางตลาด สาขาสงเปือยค่ะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะธกส.สาขาปรางกูธกส.สาขาพยุ สาขาโพธิสุวรรณ สาขาไพรบึง สาขาอุทุมพรพิสัยค่ะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ คุณผู้ชมธกส.สาขาบ้านแท่น สาขาบ้านเป้า สาขาบำเหน็จนรงค์ สาขาหนองบัวระเวอนะคะ แล้วก็ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะธกส.สาขาเฉลียง ชุมพวง โชคชัยค่ะ สาขาดอนหวาย สาขาด่านขุนทด สาขาเทพรักษ์ สาขานครราชสีมา สาขานนแดง และก็สาขานนสูงค่ะ อุบลราชธานีค่ะ พรุ่งนี้มีโอนต่อนะคะธกส.สาขานาจลวย สาขาน้ำขุ่น น้ำยืน บ้านกอก บุญทริก แล้วก็สาขาเหล่าเสือโก้ค่ะ นี่คือแผนการจ่ายที่รวบรวมมาได้ล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมยังคงมีสาขาอีกหลายสาขาที่ยังคงโอนอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกลนคร นครพนมนะคะ แล้วก็อำนาจเจริญค่ะ เดี๋ยวนครและอีกจังหวัดหนึ่งที่มีแผนการจ่ายออกมานะคะ คุณผู้ชมวันพรุ่งนี้ 12 ธันวาคมโอนโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเช่นเดียวกันค่ะ มีในส่วนของจังหวัดสกลนครค่ะธกส.ธาตุนาเวงนะคะธกส.บ้านม่วงธกส.พนัสนิคม แล้วก็ธกส.สาขาพังโคนค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่รวบรวมมาได้ล่าสุดนะคะ ยังคงมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ก็เลยยังไงนะคะ ตรวจสอบเช็คสถานะเช็คสิทธิ์การโอนเงินได้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะคะเว็บไซต์ http://chongko.inbac.com ธกส.มีการปรับเปลี่ยนสถานะการรับเงินว่าสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในสถานะรอดำเนินการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินมีตารางการจ่ายออกมาแล้วค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ